Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มาครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวมาแนะนำในส่วนของ การจบนะครับก็จะเป็นการเข้าองศาแล้วกันขอตั้งประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการ เข้าองศาระยะการจบสกอร์นั่นเองนะครับว่าประมาณไหนเราควรที่จะจบสกอร์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับแมตช์นี้ channel ขอ ตั้งประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับชื่อคลิปเนาะโอเคมา ฝั่งเราเนี่ยมาในชุดบาร์เซโลนาเช่นเคยครับเพราะว่าเป็นทีมรักเลยแล้วก็คู่แข่งได้ซัดก่อนลูกนี้โอ้โหเกือบไป แล้วมาอีกแล้วครับ ลูกนี้กดเน้นๆไม่เหลือครับเรียบร้อยเลยฮาเนสครับ แล้วก็ขึ้นนำไปก่อนครับฝั่งคู่แข่งมาในชุดสีขาวครับบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนฝั่งเราบาร์เซโลนาบุกจากขวาไปซ้ายครับแล้วโดนตัดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายังเก็บบอลได้เลยครับจังหวะนี้ แล้วให้มาแล้วจังหวะนี้เลยครับที่เราต้องเข้าระยะนะครับผมแล้วก็จี้ไปก่อนครับหนึ่งจังหวะระยะนี้เราต้องกดนะครับผม ระยะคือ ดูองศาในการจบนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เราปั่นไปเนี่ยมันจะหลุดเสาไหมนะครับผมแล้วก็ยิงไปเนี่ยจะหลุดกรอบไหมเราต้องคำนวณด้วยนะครับเวลาที่แบบเราได้บอลได้เปรียบนะครับ จังหวะนี้พลิกออกด้านข้างไปครับเมสซี่ แล้วยกมาให้เอโต้ไม่ถึง เรียบร้อยพักลงได้แล้วซัดเลยครับลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบหรือว่าติดเซฟไหมจังหวะนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรเลยครับแล้วมาใหม่ครับจังหวะนี้ให้มาที่เมสซี่เมสซี่มาที่กุลิต กุลิตเหมือนกันครับจังหวะนี้ครึ่งบอลก่อนให้มาที่เอโต้นะครับผมแล้วก็เอโต้วิ่งชะลอแล้วนะครับผม องศาก็คือพลิกมาฝั่งนี้เลยครับแล้วก็กดเลยนี่ครับกดแบบหักข้อนะครับผมลูกนี้ก็ อาจจะไม่ได้แบบมีมุมที่ดีมากนะผมแต่ว่าก็สามารถที่จะกดได้นะทุกคนขอแค่เรารู้ว่าองศาในการจบเนี่ยเราจบประมาณไหนนะครับแทงต่อเนื่องไปครับจังหวะนี้กุลิตจี้ก่อนครับแล้วก็องศาตรงนี้ครับไปเสา2เลยเนี่ย เรียบร้อยครับชนเสาเข้าไปเลยนะครับผมก็ลูกที่2ก็มาจาก การจบแบบ ควบคุมทิศทางแล้วก็มองดูระยะนะครับผม ไปครับ มาดินี่ให้มาลูบิดิเก้ ตัดมาลูกนี้โดนตัดแล้วครับ แล้วเป็นเดบรอยยกให้เมสซี่ถึงไหมจังหวะนี้เอาบอลลงแล้วก็ซัดเลยลูกนี้มันเข้าขวาเลยครับไม่เข้าซ้ายข้างถนัด แต่เมสซี่พลิกออกมาลูบิดิเก้เดบรอย เอโต้ 1-2 กันเมสซี่เข้าซ้ายแต่จังหวะนี้มันบดๆเลยครับผมยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวแทงต่อเนื่องมามาเกโดนตัดแต่ยังได้อยู่ แล้วไปเสียบอลเลยครับจังหวะนี้มาดินี่แล้วเฮอร์เนสอีกแล้วตัวนี้ก็คมเกินครับ 2-3 ไปแล้วครับจังหวะนี้ แล้วมาที่เมสซี่ครับ เอโต้ให้มา ยังไม่ได้เอโตอีกครั้งหนึ่งเอโตเข้าขวาลูกนี้โดนบล็อก โอ้เกือบได้เหมือนกันครับจังหวะนี้แต่ยังไม่มาครับลูกที่4ก็หากันต่อไปครับหาระยะหาองศาในการเข้าทำครับ โอ้จังหวะนี้เสียฟาวล์เลยครับฝั่งเรา ได้ฟาวล์ไม่ใช่เสียฟาวล์ <laughs> ขออภัยครับ แล้วเป็นคู่แข่งได้สวนเลยครับจังหวะนี้จ่ายพลาดกันแล้วมาแล้วครับลุมเบนิเก้ โอ้โห double touch หนีครับลูกนี้ต้องยอมจริงๆ 3-3 ครับจังหวะนี้ โอ้ตอนนี้เนี่ยเราต้อง เน้นมากกว่านี้นี่ผมตอนนี้ค่อนข้างที่จะ สกอร์ค่อนข้างที่จะ มีโอกาสที่เขาจะแซงเราได้นี่ผมเราก็ต้อง เล่นให้รัดกุมกว่านี้ครับแล้วจังหวะนี้จิ้มมาเดบรอย ให้ไปเดี๋ยวแทงเลยครับแบบนี้หลุดมาแล้วจังหวะนี้เราก็เลือกไว้ที่เอโต้เลยครับแล้วก็ระยะนี้ นิดเดียวครับจังหวะนี้ คือก็คิดว่ามันจะได้แล้วนะทุกคนแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะแรงปั่นยังไม่พอครับแล้วเมสซี่จังหวะนี้ก็ปั่นอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่เข้าทางอยู่ดีครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับที่เราต้องทำครับนี่ เอามันระยะแถว2เลยครับกดประมาณนี้นี่ครับผม เลยครึ่งหลอดขึ้นไปนิดนึงครับแล้วก็กดในระยะแถว2นะผมหน้ากรอบเขตโทษนะผม หัวกะโหลกนั่นเองนะครับก็กดได้เลยนะทุกคนขอแค่เรามีพื้นที่แล้วก็หาทิศทางนะผมว่าเราจะปั่นไปในทิศทางเสาแรกหรือว่าเสา2นะครับถ้าแนะนำก็ให้เพื่อนๆเล่นการปั่นไปที่เสา2นะครับถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่แบบ ลักษณะของการปั่นก็ถ้าเราอยู่ฝั่งขวาเราก็ปั่นไป เสา2ฝั่งซ้ายนะครับผมจะเป็นประมาณนั้นนะทุกคน หรือว่าอยู่แดนกลางอะไรแบบนี้อยู่ตรงกลางเราก็เลือกเอาแล้วกันจะซ้ายจะขวาแล้วก็มองดูผู้รักษาประตูด้วยว่ามันยืนอยู่ฝั่งไหนนะครับมันปิดมุมฝั่งไหนเรายิงไปในมุมที่มันไม่ปิดมุมอ่ะ เนาะนะครับผมก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะนี่เห็นไหมโอกาสยิงเยอะมากแต่ว่าคู่แข่งก็คมเหลือเกินแบบนี้ โอ้เราก็ โดนอะไรง่ายๆเหมือนกันนะแบบนี้นะครับแต่ก็ต้อง ดูเรื่องของฝีมือเขาด้วยแหละเนี่ยของเขาก็คมเหลือเกินครับสำหรับคนนี้ ไปลองกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับการแนะนำคลิปนี้ก็ไม่เป็นเชิงสอนนะทุกคนก็เป็นเชิงแนะนำแล้วกันนะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม